ต่อคลิปสองครับสิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังภควาสะเกสุวิหารติก้าปิลาวะทุสมิงมหาวเนมหัตตาภีขูสังเคนาสาทิงปัญจมาเตหิพีรูสะเตหิสาเพเฮวะอรหันเตหิสาสหิเจโลกัาตูหิเทวตาเยปุยยนาสานิปติตาโหติ พระขวันตังทาศนายปีผุสังขันจายอ,าอัตโขจะตุ้นนางสุทธาวาสก,กายิกานางเทวานางเอตัทาโหสีอายังโคพระขวาสาสเกสูวิหารติกปิรววทุสมิงมหาวเนมหาตาผีผูสังเชนสาทิงปัญจมาเตหิผีกุสชาเตหิสาเพเหวาละหาันเตหิทศสหิตโลกทธาตุหิเทวตาเยบุเยนสานิปติตา โหติพระขวานตางทาศนาญาพีขุสังคันจะยานูนะมยามปีเยนะพระขวาเตนเตนุสภาษังกะเมื่อยามาอุปสงกะมีแต่ว่าพระขวโตสันติเกปาเจกคาถาภาาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยอถาปีนามาพลาวาปุริโสสามมันจิตังวาพาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพาหังสามินเชยยยาวเมวัสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตละหิตาภควโตกปุลโตปาตุลหัสุอัตโขตาเทวตาภควานตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีบหาสมยโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหาอิมังธรรมสมัยยังทากิตาเยวะอปลาชิตาสังคันติ อาตโคะบัลลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอีมังคาทังอภัสริตาตะโลภีขะวะสมาทหาสุจิตตังอาตโนโอชุกามะกังสุสาเลติวะเนตตานิฆะเหตวาอินสิยานิฆะขันติปันติตาติอาตโคะบัลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอีมังคาทังอภัสริเศตวะชีลังเฉตาวะบริคังอินทเีลังโอหะจมมันิชา เอตฺตานติสุทาวิมลาจกมตาสุธันตาสุโสนาขาติอตฺโขวลาเถวตปโรตฺโหลนติเกอีมํขาทํอภาสิยเกติบุทังสรณังขตาสยนตฺเตหมิสันติอปายภูมิปหายมานุสฺสํเตหานเตวกายา เทวกายยังบาลิโพเลสันติเตอะตะโคภะคะวะพีโคะอมันเตสิเยบุเยนะพีเขเวสัทสัสสุโลกะทตาตูสูเทวตาสันนิปติตาโหติตะฏาสตังทัสสนาเยปีกูสังขันจะเยปิเจพีเขเวอะเหสุงอติธรรมธาตานังอรหันตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิปะคะวันตานังเอตัปละมเยวเทวตาสันนิปปติตาโหอะเหสุงเสยัาปิมาหังเอตัลหิเอปิเจพีเขเวภวิสันติอาณาคตมาธา นางอาลาหันโตสามาสัมพุทธาเตสามปีพระขวันด้นางเอตัปลามเยวเทวตาสันิปติตาภวสันติเสยถาปิไม่หังเอตัลหินาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิกิตายสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิเทสีสามิภิกขเวเทวกายานาง นามานิตังสุนาถาสาทุกังนามาศีกโลถาศิสามีติเอวัมพันเจติโคเจภิกูภควาโตปัจจะสจุมภควาเอตทโวจะสิโลกมนุกาสสามียาถุมาตถาสิตาเยสิตาคิลิภาภะลังภะหิตาตัสมาหิตาปุถุสีหวสันลีนาโลมหันสามิสัมปุโน โอธะตมะนาสาสุทธาวิปัสสนนามนาวิลาภิโยบันทัเตยตวาวันกาปิลวาฒเวสตโออามันตีสาทธาสาวเกสาสเนละเตเควกายาภิกันตเตวิชานาทพิขโวเตจะอาถาปมากะลุงตุตวาพุทธาสาสัสนังเตสัมปาตุลหุยานังอมนุษานาสาัสงอเปเคสมตมะทาคุงสหสาัาสัตติลิงสตังเอเคสหัสานังอมนุสาม อมานุสานมาสสะงอ์เปเคนั้นตมาถาคุงติสาสภาพะปุตานอหุงตันจะาสัพพังภิญญายาวากิดวานนจาคุมาตโตอมันใิสาอาสะอาวเกศาสเนลเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิดเยสามิกิราหิอนุโปพโส ကတ္တာသာဟာသာယဝါယာခါပုမာကာပိလဝသဝာယေတိမံတောဣတိမံတောဝ न्न ဝံတောယသတိနောမောရမာနအဘိကာမူဘိခုနံသမေတေငောနသာဟာသာဟေမဝတာယခာနာအနာတဝန္နိနောဣတိမံတောဣတိမံတောဝ न्न ဝံတောယသတိနော โมทมาณาปีก้ามงปีคูนังสมิติงรวนางสาตาคิลาติสหาสายยัานานาตวันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสาติโนโมทมาณาปีก้ามงปีคูนังสมิติงรวนางอิเจเตโสละสาสหาสายวยาคานานาตวันนิโนอีที่มันโตชุดิมันโตวันวันโตยาสาติินโมทมาณาปีกามงปีคูนังสมิติจรวนางเวสา มิตาบัญจะสตายาขานานแต่วันนีโหนอิที่มันโตชุติมันตวันลวันตอยาสิโนมัทั้นอาภิก้ามุงิกูนางสมิติงไวนางคุมหิโลราชาไคโกเวปุลาสันเวสนางพิโยนางสตาสหัสสังวยาขานางไปลูปาสติคุมหิโล ราชาขะิโกโซปะคะสมิติงศ์นางกุุลิมันจจริสังราชาตัตลาโทภาษาสติขันน์พระนางอาทิติมหามหาราชายาสติโสพุทธาปิตาสภวโออินะนามามหาปลายทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสิโนมุทมานาภิกาโมภิกุนางสมิติวงศนางทาสินันจจริสังราชาวิลุนหอวิลุนห ตาปัสัติ์คุมภันธานังอาทิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาบิตาสภาโวอินทนามามหาพลาอิชิมันโตชุติมันโตวันโนวันโตยาสัสินโมุทมานาพีกามุงพีขุนังสมิติงวนางปัจจิมันเดชิสังราชาวิลูปะโคภาษิตินาคานางอาทิปติมหาราชายาสัสิโสปุต ဥတ္တပ္ပတဆဖာဝောဣနနာမာမဟာဝလာယိတိမန္တောသုတိမန္တောဝနဝန္တောယသသိနောမောဒမနာအဘိကမုဘိကຸນအံသမေတငောအဝတ် อุตลังทีิสังลาชาภุเรโลตาปะสาสะเตกาบข้านางอาธิปติมหาราชายาสัสิโสตาบิตาสภาวอินทนามามหาภลาอยทิมันโตชนิมันโตวันโนวันโตยาสัสิโนมัวมานาภีก้ามูภีกูนั่งสมมิจิงวะนางบุริมาริสังสะตาาโถทาสิเนนิวิลูนหะโกปัจิเมนวิลูปะโคปูเวโลอุตลังทีิสังชาตาโลเตมหาราชาสมัตาจาตุโลีิสาธาธานัมานาอาทังสุวันเนกาปิลวะทเวเต สังมายาวิโนทาสาอาคูวันจัณนิกาทัธามายาผูเทนถุเวเทนถุวิภูจะวิภูโตสหจันทรนโนกามเสถโทจะกินุมันถูนิมันถุจะปหนาโทโอปมันโยจะเทวสูโตจะมาตริจตตเสโนจะขันัฑโพนโลาชาทโนสโพ อาคูปัญจะสิโคเจวติมหลูสุริยวาชสาเอเตจันเยเจลาจาโนคันทาภาสหัตลาจุปิโมธมานาพีก้ามุงภีคูนังธมิติงวะนังอถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตาสกากรรมภลาสตลาอาคูบายาคาสหยาติภิยามุนาทัตลาทาจอาคูนาคายาสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปาคาสมิติวะนังเยนะคาลาเจ ภาสาธารันติทิพาติชาปาขีวิสุชาจูเวหายาสาเดวนาชาปาตาจิตลาสุพันนาอิเหเตสนามังอภยันตานะคนาคะลาชานามาสิสุปันนตโตเข้มมะกาสิพูดโทสันหาหิวาจาหิกวหวายันตานะคาสุปันนาสารนามกลางสุพูธังทิตะวชิลหาเทนะสัมมูทางอสุลาสิตาพาตโลวะสวัสเสเต อิทิมันโตยสาสิโนโมทม,มานาอภิกรรมุกอิทิมันโตยสาสินโนกาละกันชาวหาภิสมาสุลาธานาเวคาสาเวปจิติสุจิตีจาปะาลาทโทนมุจีสหสัสตานเจปาลิปุตานังสาเวเวโลจนามกาสันในหิสวาพระลิงเสนางลาหุพัทธมธรมุปาขมุมสมโยธาอนิพัทานเตรษฐขคุนังสมิตติเงนัง อาโพนจะเทวาปัทวีจะเจโชวายโยจะทาข้ามวงวัลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะสะสะสะหามิตาการลุนาไกกาคูเทวาจาสาสิโนจะเสเจจะสะากายาสเปนานาตตะวันนิโนอีที่มันโตชื่อถึงมันโตวันนวันโตจาสาสินโนโมธมานาปิก้ามุมีโคนังสมิติงวะนังเวนทูจะเทวาสะฮลีจะสมาทุเว ยามาจันธารโสปณิสาเถวาจันธ์มาหูบุลากิตาสุริยาโสปณิสาเถวาสุริยามาหูบุลาขิตานขาตานิบุลากิตาวาคูมันทวลาหกาวสูนางวาสโวเสโทโสสะโกโสสะโกปาคาบุลินทโสเสเตสัทกายาสเพศนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยาสานโนมทมานาอภิก้ามุงภิกูุนางสมิติงวะนัง อาถาคูสาภูเทวชลมาคิสิขาลิวาอเลสกาจะโลชาจะอุมาปุพันนิพาสิโนวลุนาสหธทธมาจาจุตาจานิชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสินโนทเสตสัสสากายาสาเพนานาตวันนิโนอีที่มันโตชุดิมันโตวันนวันโตยาสานิโนโมทมานาอภิสมุสิกูนังสมิฏิณุนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมากิทธาปทูสิกาคูอาคูมโนปทูสิกาทาคูหาโยเทวายเจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาบาลคามอาคูเทวายยาสัสิโนทเสตะทากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสานเรนมโมธมานาภิกามมุภิกขุนังสมิติงวะนังสุกกัลลุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหะ โอทาตะค่อยหาปามโมขาคู่เทวาวิจาคณาสถาามตาวิรหะหาละขาชามีสกา,าจยสาสีโนธนยายังอาคา ปัจจโนโยติสาอภิวาสติสเสเตสสะกายาสะเปนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุสิมันโตวันนวันโตยัสติโนโมธมานาภิกามุงภิกขนังสมิติงนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยาสสิโนลํมสามพิตกาลามเสสาโชตินามาจาสวานิมานนาติโนอาคูอาถาคูปนนิมิตา ทศเสตสัสากายาสเพนานาตวันนิโนอีที่มันโตชุดมันโตวันโนวันโตยาสาสิโนโมโนมานาพีเก้ามมพีขูนังสมิสิงนังสัทเทเตเทวานิกายาสเพนานาตวันนิโนนามานวเยนาอาคารชุงเยจันเยสติสาสักาวุชชาติมารคีลังโอขัดินนามา นาสวังทาเขโมขะตะลังนาคังจันทังวาตัสิตาติตังสุภพมาปรมาโตจะปุตตาอิทิมาโตสหัสันนางบุมาโลติโสจะโสปะคาสมิติเงนางสหัสพัมมะโลกานางโลหาพัมมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากาโยยัสัสิโสทเศษทเศทัยสลาคูปติกวะสวัตติโนทเตสันจะมาชะโตอาคา หาลิโตปริวาลิโตเตจะสาบฟีอภิกันเตสินเทเศเวสพัมเกมาลเสนาอภิกามิปาสการหาสามันที่ยังเอถัคันหาถาพันถาลาเกนพันธรรมาถุโวสมันตาปริวาเรถมาโวมูลจินทะโกจินังอิติตาธรรมหาเสโนการหาเสนังอเปสัยปิปานินาตัลมาหาจัสลังกตวานะเพราวังยาถาปวุสสะ ปวุชโกเมโคลถนยันโตสวีจุโกตถาโสปะจุทาวาตติสังกุโตอัทยังวเสตันจัสสภาอภพิญญาญาวาคิตวานจักขุมาตโตอามันติสาถาสาวกเกสาเสนรลเตมาเสนาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจาตาปมากะลุงสุตวะพุทธาสาสาสนังวีสาราเคหิปะกามุงเนสังโลกาปีอิงเชยุงสาเพวิชะ วิชิตสังฆามาพยาติตายสาสินโม,มทันติสหภูเทหิสาวกาเตชะเนสุตาติสิมงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิธิมหาคุณาปันปปลิมิตะปุญญาธิกาและสะสะพันตะลา ยะนิวารณะ,ะสมัติทสสะภะคะวโตอรหะโตสม,าส,มาสัมพุทธัะทวติงสมะหาปุริสารัานานุภาเวนะอาศิตยานุพยัญชนะนุภาณะอถุตตะละสัตตะมังคะลานุภาเวนะฉับพันละลังศิยานุภาเวนะเทตุมาลานุภาเวนะ ทัศปาละมิตานุภาเวนะทัศอุปปาละมิตานุภาเวนะทัศปาละมัทธปาละมิตานุภาเวนะศีละสัมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะ จะตูลาสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวะนวะนวโลกุตละธรมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมคานุภาเวนะ อาจทั้งสัมมาปติญานุภาเวนะฉะระพิญญาณุภาเวนะเจตุสัจจายานุภาเวนะทัสสะพละยานุภาเวนะสัพพัญุตญาณุภาเวนะเมตตากลุณาเมตตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปะริตานุภาเวนะละตนัตายะสารานุภาเวนะตุยหังสัพพโลขโสกุปตะวะ ทุกขโทมณัตสุปายาสาวินัสสันตุสพระอันตรายาปิวินัสสันตุสพังสังกปาตุยหังสัมมิชนตุทีขายุตาตุยหังโหตุสตตะวัสสีเวนะสัมมังสิโกโหตุสภะธาอากาสัปัะพระตะวณภูมิหังคามหสัมมุทาอัลกขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักษนตุ พวตุสาพมังข์ลังลาขันตุสาปเทวตาสาพผูทานุภาเวนัสธาโสติพระวันตุเตพระวุตสาพมังขลังลาขันตุสาปเทวตาสาวธัรมานุภาเวนัสธาโสติพะวันตุเตพระวุสาพมังข์ลังลาขันตุสาปเทวตาสาวะสังขานุภาเวนัสธาโสตีพระวันตุเตนักขตยขะภูตานางปะปะขะนิวาระนาปลิตตาสานุภาเวนะหันตวา เตสังอุปัฏฐเวนะขัตตยคภูตานังปาปะคานิวาลนาปลิตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนัดขัดนักขัดตะยคภูตานังปะปะคานิวาลนาปลิตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวสิบหกพัทเทกรัตตคาถาอติตังนานะ ว่าคะเมยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะดัดตามปะฮีนันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นอันก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุป,ปังตังวิทามะนุพะระลูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงินไม่ขอนแค้นในทมนั้นนนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทมนั้นหนึ่งเนืองให้ปูปองเถิดอจเชตะวะอจเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามมรัะ,ะสุเวพึงทำความเพียรเสนาวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนะหิโนสงังพะระลันเตนะมาหาเสนนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพลนกับมัจจุราชผู้มีเสในาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเ่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวพัทเทกะลัตโตติสันโตอาจิคาเตมุนีติพามุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีมีความเพียรไม่เขียดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลทิพเจ็ดอภินหะปัจเจ ปัจเจเวคณะปาถะชลาธรมโมมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรมโมมหิพยาธิอน <Everybody, reform, ride, |my|>, ัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป <ye>, ็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรมโมมหิมารณนงอนัต <roomm>, ติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้ความตายไปไม่ได้ สพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาวโววินาภาวโวเราจะลราเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรม,มะสะโกมะหิกรรม,มะทายาโทกรรม,มะโยนิกรรม,มะพันทุกกรรมะปฏิสารโนเรามีความเรามีกรรมเป็นของของตนเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรรมังกริสามิกัละยานังวาปาปกังนาตัดสตัสสะทายาโทภวิสามิเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทาย,ยาทคือว่าจะต้องรับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจจเวกขีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด